กระผมอดิศรเพียงเกษครับ เมื่อวานนี้ สำนักงานอัยการสูงสุด ได้ประชุมนะครับคณะกรรมการอัยการกอ.ได้ประชุมกันเรื่องกรณีของนายเนตรนาคสุขครับ ที่มีคำสั่งไม่ฟ้อง คดีบอสอยู่วิทยาหรือคดีลูกกระทิงแดง ที่ขับรถชนดาบตำรวจคนหนึ่งของสน.ทองหล่อ ถึงแก่ชีวิตนะครับ มีมติ เป็นเอกฉันท์ ให้คุณเนตรนาคสุขนี่ ให้ออกจากราชการแต่ให้รับบำเหน็จบำนาญได้ ครับคดีของบอสอยู่วิทยาเนี่ย สะท้อนถึง ขบวนการยุติธรรม ของประเทศไทยครับ ขบวนการยุติธรรมเริ่มจากตำรวจ ทำสำนวนสืบสวนสอบสวน และมาถึงอัยการแต่เรื่องนี้ยังไม่ถึงศาลนะครับยังไม่ถึงศาล อัยการมีความเห็น บอกว่าความเร็วเดิมที่สอบสวนไว้ปรากฏในสำนวน179กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย มีการแก้ให้เป็น79กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อไม่ให้ขับรถเร็วเกินอัตรา ที่กำหนดไว้ตามกฎหมาย80กิโลเมตรเป็นการช่วยเหลือนะครับพูดง่ายๆผมก็ไม่วิพากษ์วิจารณ์อะไรมากมายแหละครับแต่ผมไม่เห็นด้วยกับกอ.ไล่ก็ไล่ออกไปเลยครับคนที่ทำให้กระบวนการยุติธรรมเสียหาย ทำให้อัยการเสียหายภาพลักษณ์ของชาติบ้านเมืองเสียหาย คุณอุ้มกันไว้อยู่หรือเปล่า ผมไม่ทราบนะครับว่าเป็นยังไงถึง ไม่ไล่ออกและไม่ให้บำเหน็จบำนาญประจานความผิด คนรู้ทั้งรู้นะครับ ชน แล้วก็ครูดไปนะครับชนดาบตำรวจวิเชียรกันประเสริฐสน.ทองหล่อครูดไปเกือบ100 เมตรนะครับ เข้าไป ในบ้านโอ้โห ขณะนั้น พลตำรวจโท คำรณวิทย์ธูปกระจ่างเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกว่าจะบุกเข้าไปในบ้านครับ เขาไม่ยอมตำรวจตายทั้งคนผมไม่ยอม กว่าจะเข้าไปได้ครับ สะท้อนถึงว่ากระบวนการยุติธรรมไม่ว่าขั้นไหนโดยเฉพาะขั้นอัยการขั้นนี้ เป็นกระบวนการยุติธรรมที่ประชาชนเชื่อถือไม่สามารถพึ่งพาอาศัยได้ ผมกล่าวหาเลยนะครับอัยการต้องสั่งลิบไม่ให้ได้บำเหน็จบำนาญไม่ให้ได้ความดีความชอบ เพราะว่าคนตายหนึ่งคนเดี๋ยวนี้บอสอยู่วิทยาก็อยู่ต่างประเทศ ขอร้องขอความเป็นธรรมอัยการให้ถึง 13-14 ครั้งครับดูประหนึ่งว่าถ่วงเวลาอุ้มกันหรือเปล่า ผมในฐานะที่เป็นนักกฎหมายเองกินเหล้าเมายาไม่ว่าหรอก แต่อย่าออกนอกทางไปให้เสียผล จงอย่ากินสินบาทคาดสินบน เรามันชนชั้นปัญญาตุลาการ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ครับพระบิดากฎหมายไทยท่านได้รังสรรค์กลอนที่มีความหมายไว้ ไม่ว่ากระบวนการยุติธรรมชั้นต้นชั้นไหนก็ทำครับถ้าไม่มีความยุติธรรมมีอคติเอียงไปเอียงมา มันคิดว่าน่าจะเอาคนนั้นมาประหารชีวิตเลยครับ ผมไม่มีอคติแต่ว่าผมไม่เห็นด้วยกับกอ.ที่ให้บำเหน็จบำนาญ ลองมาอธิบายให้พี่น้องประชาชนดีครับการข้อหาการสั่งคดีโดยขาดความรับผิดชอบอย่างยิ่ง ขาดความแล้วครับเป็นการสั่งคดีที่ใช้ดุลพินิจไม่รอบคอบอย่างร้ายแรงและทำให้สำนักงานอัยการสูงสุดเสียหายอย่างร้ายแรง สำนักงานอัยการสูงสุดเสียหายประชาชนประเทศชาติยิ่งเสียหายครับแล้วพวกคุณมาอุ้มกันอยู่ให้บำเหน็จบำนาญเนี่ยจะเอาหน้าไปไว้ไหน คนรวยทำผิดไม่ถูกจับ พ้นจากคุกคนจนคุกมีไว้ขังคนจนอย่างนั้นหรือ กระทิงแดงเนี่ยมันรวยมากมายใช่ไหมครับอัยการ หรือตำรวจครับอันนี้ถามไปตรงไปตรงมาอย่าโกรธกัน การที่สั่งให้ออกจากราชการถูกต้องแต่ต้องริบบำเหน็จบำนาญถึงจะสะสมเอามาประจานไม่คบค้าสมาคมกับพวกตระกูลที่กังฉิน พวกอำนาจที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรม มันมีตรงฉินตรงไปตรงมากับกังฉินนะครับกรณีนี้กังฉินแน่นอนสำนักงานอัยการสูงสุดต้องออกมาแถลงข่าวว่าทำไมต้องให้บำเหน็จบำนาญนะครับยังมีอัยการอีกคนนะครับที่จะต้องถูกสอบสวนเพราะว่าไปแก้ความเร็วมีส่วนไปแก้ความเร็วจาก179กิโลเมตรมาเป็น79กิโลเมตรพวกนี้ ไล่ไปละประจานเลยนะครับเอามาประหารชีวิตในทางการเมืองในทางสังคมไม่ให้ได้ผุดได้เกิดครับ เองกินเหล้าเมายาไม่ว่าหรอกแต่อย่าออกนอกทางไปให้เสียผล จงอย่ากินสินบาทคาดสินบนเรามันชนชั้นปัญญาตุลาการคดีบอสอยู่วิทยาทำให้วงการอัยการสั่นสะเทือนสั่นสะเทือนมีอัยการไว้ทำไมล่ะครับ